สวัสดีนะครับเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านก็คลิปนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีนะซึ่งก็เป็นสถานีทางแยกระหว่างสายอีสานกับสายเหนือ สำหรับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายนะ ทางด้านขวาของเรามีขบวนรถธรรมดาที่233กรุงเทพสุรินทร์นะ ก็จะเข้ามาจอด กรุงเทพสุรินทร์นะครับได้หัวรถจากอัลสตอม 4110 นะครับเครื่องพิวสติ๊ก
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีชุมทางบ้านภาชีในสถานีมีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบ้านภาชีโปรดอย่าลืมสิ่งของสำหรับท่านนำลงให้ครบถ้วนนะครับรถจอดเทียบชานชาลาที่ 9 ขณะนี้เป็นรถธรรมดาเที่ยวขึ้น233เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสุรินทร์ การจะเดินทางกับรถเที่ยวนี้นำสิ่งของสำรองท่านขึ้นไปในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางบ้านภาชีแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีหนองกรวยสถานีหนองแซงเป็นสถานีต่อไปครับเดินผ่านไปมาชานชาลาที่ 7 โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับรถด่วนเที่ยวล่อง 72ก็จอดเทียบชานชาลาที่ 7 ครับ
สำหรับทางอีกด้านหนึ่งนะก็จะมีรถเที่ยวล่องขบวนรถด่วนที่72อุบลราชธานีกรุงเทพ เข้ามาจอดนะตอนนี้ขบวน233ออกแล้วนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลยนะ ขบวน72จะเข้าในชานชาลาที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้เราเห็นรถเข้ามาแล้วนะผม นี่นะสถานีชุมทางบ้านภาชีก็ ด้านหน้าของเรานะก็มีสะพานลอยนะครับผม สะพานลอยข้ามทางรถไฟนะเพราะว่าย่านสถานีเนี่ยก็มีความกว้างนะ เห็นแล้วนะครับรถดีเซลรางสวนกับขบวน233ชมกันต่อเนื่องเลยนะ บรรยากาศยามบ่ายๆ กับขบวนรถไฟ สายเหนือแล้วก็สายอีสานที่ชุมทางบ้านภาชี มาแล้วครับ รถด่วน72
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีชุมทางบ้านภาชีแจ้งสถานที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบ้านภาชีโปรดตรวจดูสิ่งของสำรองท่านนำลงครบถ้วนนะครับ รถจอดเทียบชานชาลาที่ 7ขณะนี้เป็นรถด่วนเที่ยวรอบ 72เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีอุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพอาจจะเดินทางผ่านรถเที่ยวนี้นำสิ่งของสำรองท่านขึ้นไปใน ขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางบ้านภาชีแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีอยุธยาเป็นสถานีต่อไปครับ
นี่นะสถานีก็มีเจ้าหน้าที่ มีรปภ.นะครับคอยอำนวยความสะดวก รถกำลังเร่งเครื่องออกนะ มีตู้แอร์1คันนะ นี่นะครับไปแล้ว เดินทางปลอดภัยนะครับขบวน72สำหรับตอนนี้นะครับก็มีขบวนรถสินค้ามา1ขบวนนะเป็นขบวน รถน้ำมันนะครับที่633มีต้นทางจาก แม่น้ำนะปลายทางบึงพระ วันนี้ขบวนรถก็ล่าช้านะครับผมมาถึงภาชีบ่ายเลยนะ อันสตอมทำขบวนมานะครับอันสตอม หมายเลข4415 ก็ผ่านไปอย่างสวยงามนะ วิ่งเบาๆแต่รับรู้ถึงความสั่นสะเทือนนะครับผม <laughs> แต่ก็โชคดีนะวันนี้เราได้เจอขบวน 633 ที่สถานีชุมทางบ้านภาชี นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณในย่านสถานีนะก็จะมีพวกรถสินค้าเนี่ยจอด ไว้เต็มย่านเลยนะครับผมก็จะมีบทตนะก็ย่อมาจากรถโบกี้บรรทุกตู้สินค้านะ นี่แล้วก็จะมีพวกตู้สินค้านะครับผมบตย นี่นะครับก็จะมีรถบทตนะแล้วก็มีบตยเนี่ยก็จะจอดสลับกันไปนะครับผม ก็สำหรับบตยตู้นี้ก็รู้สึกว่าสภาพเนี่ยน่าจะไปเกิดอุบัติเหตุมาที่ไหนสักที่หนึ่งนะ เนื่องจากว่าก็ดูบริเวณประตูนะครับผมก็ มีความบุบ แล้วก็ยับหน่อยหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นตัวอักษรรกนะเป็นรถบรรทุกเกลือ แล้วก็ทางด้านนู้นก็จะเป็นตยนะตู้ใหญ่ บรรยากาศตรงนี้ก็ ด้านหน้าก็มีหญ้าเต็มไปหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเดินเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะเผื่ออาจจะมีพวกสัตว์มีพิษ เราก็เดินมาเจอกับของเด็ดนะบริเวณในย่านสถานีก็เป็นรถบรถนะครับผมหรือคำเต็มก็คือรถโบกี้บรรทุกรถถัง ก็ พาให้ดูนะเป็นของหายากอย่างหนึ่ง ลักษณะด้านข้างตัวรถนี่ก็จะมีลักษณะสูงขึ้นมานะแล้วก็ล้อเนี่ยก็จะมี12ล้อนะ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่นะครับผมก็3 3แล้วก็อันนี้ก็3 3เหมือนกัน ก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับผม ผมเองก็เพิ่งมาเห็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะ ทางด้านนี้เป็นรถตย แล้วก็บชส ส่วนทางด้านนู้นก็เป็นตู้ รถชั้น2สำหรับคนพิการนะสภาพพังยับเยินเลยนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็เดินมาเจออีกคันนะสำหรับคันนี้ก็มีตัวย่อบขสนะครับผมบขสนี่ไม่ใช่ย่อมาจากบริษัทขนส่งนะแต่เป็นรถโบกี้ข้างสูงนะ ก็ดูลักษณะตัวรถ นี่ถ้าเทียบกับบทตนะก็จะมีข้างที่สูงขึ้นมา นี่บริเวณด้านข้างนี่ก็มีหญ้าเต็มไปหมดนะครับผมโอ้สภาพ เดี๋ยวเราก็ จะเดินไปตามรางนี้นะ นี่ก็เป็นเส้นทางที่เราใช้เดินสำรวจ วันนี้ก็เป็นความโชคดีนะที่แดดไม่ร้อนนะฮะแต่ก็ภาวนาอย่าให้ฝนตก ไม่ฉะนั้นภารกิจเดินสำรวจตู้สินค้าเนี่ยเราก็จะล้มเหลว เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ นี่ครับผมหลังจากที่เราได้ดูรถต่างๆแล้วนะตอนนี้เราก็เดินมาเกือบจะสุดปลายรางแล้วนะ ก็มาเจอกับริ้วของรถบตย แล้วก็ตยนะครับผม ก็สังเกตได้ว่าตู้ตยเนี่ยก็จะมีลักษณะขนาดที่เล็กกว่าบตยนะ แล้วก็จำนวนล้อนะครับผมเนี่ยตยก็จะมี4ล้อเนี่ยส่วนบตยก็ นี่นะครับผมมี8ก็พาเพื่อนๆเดินชมนะ หลายๆคนอาจจะมีโอกาสได้ผ่านมาที่สถานีชุมทางบ้านภาชีแห่งนี้ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้มาเดินสำรวจบริเวณย่านนะแล้วก็พวก ตู้สินค้าที่จอดอยู่ ซึ่งก็บอกตรงๆนะครับผมว่า มีพวก ตู้สินค้าเก่าแก่เยอะเลยนะ ถ้าใครมีเวลาก็ลองมาเดินดูได้นะ ก็จอด เป็นริ้วโอ้โหยาวเลย ถือได้ว่าเป็นของหายากนะครับผม สำหรับสมัยนี้ ส่วนใหญ่สมัยนี้เท่าที่เห็นเนี่ยก็จะใช้ตู้คอนเทนเนอร์ซะส่วนใหญ่นะในการขนส่งสินค้านะ ก็ทางด้านนอกก็จะมี ริ้วของ รถน้ำมันนะหรือบทค เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมกันนะครับ นี่ทางด้านหน้านี่มีต้นไม้ใหญ่ น่าจะเป็นต้นกามปูนะเนี่ย สวยงามนะครับผมเป็นพุ่มเลย โอเคเดี๋ยวไปชมด้านนอกกันดีกว่า
ถ่ายไหม อันนี้
ก่อนที่เราจะข้ามฝั่งไปดูรถบทคนะก็มาเจอกับของดีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นรถข้างต่ำนะครับผมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งของหายากนะซูมให้ดูกันหน่อยรายละเอียด สำหรับตัวรถก็มีความเก่าแก่ผุพังไปตามกาลเวลานะดูนะโอ้โหสนิมเต็มคันเลย ก็มีจำนวน4ล้อนะ ทางด้านนี้ก็เป็นตย เดี๋ยวเราไปดูบริเวณฝั่งนู้นกันนะครับ นี่นะครับเราก็ให้ดูบรรยากาศกันก่อนนะก่อนที่เราจะข้ามไปดู รถบทคนะ นี่ก็ส่วนใหญ่ที่อยู่ในย่านเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะก็จะเป็นบทตซะส่วนใหญ่ รถโบกี้บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะหรือตู้สินค้า นี่ครับสำหรับทางด้านขวาของเราก็จะมีรถบทคนะ นี่ครับก็ตามที่เราบอกกันไว้นะสำหรับทางด้านนี้ก็จะเป็นรถ โบกี้บรรทุกน้ำมันข้นหรือตัวย่อนะครับบทค แล้วก็เป็นพิเศษนะที่เราถ่ายอยู่นี้ก็เป็นบทครุ่น Just Max นะหรือบางคนก็จะเรียก ง่ายๆก็คือไอ้โม่งนะครับผม เรียกไอ้โม่งมีที่มายังไงก็ดูจาก บริเวณกลางตัวรถนะครับผมเนี่ยมีเหมือนกับเป็นหมวกสีดำๆครอบอยู่นะเราก็เรียกไอ้โม่ง ตัวล้อของบทคเนี่ยก็ จะมีลักษณะ สวยงามนะครับผม สังเกตล้อด้านในนะก็จะโผล่มาทางล้อเลย ก็เป็นบทครุ่นสมัยสงครามเวียดนามนะ ก็ดูเก่าแก่เลยทีเดียว เป็นลักษณะเป็นถังรุ่นเก่า แล้วก็รู้สึกปัจจุบันนี้ก็น่าจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ประมาณ ช่วงปี 63 ที่ผมถ่ายขบวน 632 เนี่ยช่วงนั้นก็ จะมีบทค Just Max พ่วงมาด้วย นี่นะ สำหรับทางด้านหลังก็เป็น รถบทขนะโบกี้เทข้าง ที่ใช้สำหรับบรรทุกหิน เวลาทำทางรถไฟนะ ในระหว่างที่เราเดินสำรวจนี้ก็จะมีเจ้าถิ่นเนี่ยลองทักทายเป็นระยะนะครับผม <laughs> ก็เป็นสีสันระหว่างการทำคลิปนะ นี่นะครับรถบทข โบกี้เทข้างนะสำหรับบรรทุกหิน ก็จอดอยู่จำนวน2คันนะ นี่ครับ ส่วนพวกระบบกลไกอะไรนี่ผมอาจจะไม่รู้นะอันนี้ต้องให้คนรถไฟมาอธิบายซะดีกว่า โอเคนะครับเราก็เดินมาสุดละเนี่ย บริเวณนี้ก็จะมีพวกไม้หมอนเก่านะ แล้วก็มีบ้านพักพนักงานรถไฟที่ลักษณะก็เป็นบ้านไม้เก่าแก่เลยนะครับผมตรงนี้มีโรงเก็บรถต๊อกด้วยนะ สมัยนี้เราก็จะไม่ค่อยพบเจอหมอนไม้แล้วนะครับผมเนื่องจากก็มีการเปลี่ยนเป็นหมอนคอนกรีต เพราะว่ามีความมั่นคงแข็งแรงกว่า เดี๋ยวเราไปดูทางด้านซ้ายต่อนะครับ มาถึงคันนี้นะครับผมมีตัวย่อด้านข้างตัวรถว่าบขทนะครับผมก็ได้ไปถามผู้รู้มาแล้วก็ได้คำตอบมาว่าเป็นรถโบกี้ข้างโถงนะฮะ ด้านข้างก็มีตู้ตอยเนี่ยจอดอยู่ ถือได้ว่าเป็นของเก่าแก่แล้วก็หายากนะฮะ ด้านข้างนะครับก็มีบขสนะจอดอยู่ แล้วก็บทตนะสลับซับซ้อนกันไป นี่แล้วก็พามาชมความคลาสสิกนะครับของรถตยนะ นี่สมัยเก่าๆเลย ดูช่วงด้านล่างนะครับผมก็จะมี4ล้อนะฮะ นี่ครับก็จอดเรียงกันอยู่2คันอันนี้เราก็เปลี่ยนมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะ มีสัญลักษณ์รูปดาวอยู่ด้านข้างตัวรถนะฮะ แล้วก็มีอักษรรฟท SRT นะ State Railway of Thailand อันนี้ความหนักของตัวรถนะครับผมเขาเขียนเอาไว้รถหนัก เท่าไหร่เนี่ย ผมมองตัวเลขไม่ค่อยชัดนะ 88900 กิโลหรือเปล่านะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะเพราะว่าตัวอักษรเนี่ยมันจาง เดี๋ยวเราส่องให้ดูด้านในนะว่าด้านในของรถตยเนี่ยสภาพมันเป็นยังไง นี่นะ ก็มีลักษณะนะโล่งๆนะครับผม โหคลาสสิกมากเลยเนี่ย แล้วก็เสียงก็ก้องมากด้วยเช่นกัน <laughs> ก็มาดู nameplate ของตัวรถตยนะครับผม ฟูจินี่นะครับผลิตจากประเทศญี่ปุ่น ปี 1965นี่ครับก็มาถึงด้านข้างนะ รถบขท.ที่เราเพิ่งถ่ายเมื่อสักครู่ นี่ด้านบนก็จะมีพวกอุปกรณ์นะครับผม นานๆจะมีโอกาสได้เห็นนะก็มาถ่ายไว้ให้ทุกท่านได้ชมด้วยนะ นี่คือบริเวณล้อนะครับ ก็ตอนนี้เดินอยู่บนทางรถไฟนะมันก็จะขรุขระขรุขระหน่อย มาถึงรถโบกี้ข้างสูงนะครับผมบขส.เดี๋ยวบางคนไปเข้าใจผิดบริษัทขนส่ง <laughs> นี่นะครับผมก็เป็นย่านสถานีที่กว้างใหญ่นะแล้วก็ มีรถสินค้าเนี่ยเยอะมาก เยอะจนนับไม่ถ้วนเลยนะนี่ผมยังเดินไม่หมดนะเนี่ย ด้านในยังมีพวกบทค.สีดำอีก เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูนะ นี่นะครับผมก็ยาวตลอดแนว เดี๋ยวเราข้ามไปดูตรงนู้นกันนะครับ นี่ก็รถบทตนะที่เราคุ้นตากันอยู่ทีนี้เราก็จะพามาดู nameplate ด้านข้างตัวรถนะครับผม nameplate นะเขียนว่า ฟูจินะ ต่อไปผมอ่านไม่ออกแล้วแล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเขียนว่าโอซาก้า Japan นะปี 1957 ก็เป็นรถที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะ ตรงนี้มีเขียนนะครับผมรฟทนะบขกนะถ้าผมอ่านไม่ผิดหมายเลข276ก็พาดูกันใกล้ๆนะครับผม ส่วนใหญ่เราก็อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นรถสินค้าแบบใกล้ๆแบบนี้นะ หลายๆครั้งเราก็คงเห็นแบบรถวิ่งผ่านซะส่วนใหญ่นะ นี่ครับเราก็มาเจอกับรถ รกอีกหนึ่งคันนะซึ่งก็มีคำเต็มว่ารถบรรทุกเกลือนะครับผม ให้ดูรายละเอียดตัวรถนะปัจจุบันนี่ น่าจะไม่ได้วิ่งแล้วนะ ก็มีป้ายเขียนด้านข้างตัวรถรอตัดบัญชีนะ โอเคนะครับผมถัดจากรถบรรทุกเกลือมาเนี่ยก็จะเป็นรถตยนะที่เราคุ้นตากันอยู่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรถบขส.แล้วก็เป็นริ้วของบทตนะยาวตลอดแนวไปจนถึง บริเวณด้านหน้าสถานีเลยนะก็ เราถ่ายให้ดูแค่นี้นะเพราะว่าพวกเราก็ได้เห็นตอนต้นคลิปมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูบทคสีดำนะที่บริเวณด้านหน้านู่น ตอนนี้ก็เดินมาเจอของดีอีกหนึ่งคันนะเป็นรถบทตนะแต่ว่าที่มีเอกลักษณ์นะครับผมก็คือให้สังเกตบริเวณแคร่นะครับผมอันนี้เป็นแคร่เดิมๆเลยนะ ได้รับคำตอบจากผู้รู้มานะครับผม ก็จะมีลักษณะโค้งๆนะถ้าเราเทียบกับคันที่จอดอยู่ด้านข้างเนี่ย แคร่มันก็จะเป็นแนวตรงนะครับผมส่วนคันนี้ก็โค้ง นี่ก็ดูเป็นเอกลักษณ์ดีนะแคร่เดิมๆ นี่นะครับก่อนที่เราจะมาถึงบทคเนี่ยก็มีของดีอีก2คันนะที่จอดคู่กันอยู่ก็เป็นรถอักษรย่อขอขอนะครับผมคำเต็มก็คือ รถข้างต่ำเทข้างนะ ก็เคยเอาไว้ใช้สำหรับบรรทุกพวกหินดินทรายนะครับผม ก็จอดอยู่ ปัจจุบันก็ไม่น่าจะได้ใช้แล้วนะครับผม แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นรถริ้วบทคนะสีดำๆซึ่งพวกเราก็ยังสามารถเห็นได้อยู่นะในพวกขบวนรถบรรทุกน้ำมันต่างๆโดยเฉพาะนะที่ผมถ่ายบ่อยๆนะขบวน633เนี่ย ก็ จอดเรียงตลอดแนวไปจนถึงบริเวณด้านหน้าสถานีนะครับผม นี่ก็สียังสวยอยู่เลย บรรยากาศตอนนี้นะครับฝนก็เริ่มจะมาแล้วนะตอนนี้ฟ้ามืดสนิทนะ บริเวณ ย่านสถานีนะแล้วก็ตัวอาคารสถานีชุมทางบ้านภาชี ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะสำรวจรถสินค้าบริเวณย่านสถานีนะ สำหรับตอนนี้นะหลังจากที่เราได้เดินสำรวจ ตู้สินค้าในย่านสถานีเสร็จก็มีรถโดยสารมาพอดีนะเป็นขบวนรถธรรมดาที่211กรุงเทพตะพานหิน ทำขบวนมาโดยปูนะครับโอ้ยสุดยอดคำรามนะคำราม มากับสายฝนครับอ้าวสุดยอด4008
สถานีหมดประตูสิ่งของนำรับท่านนำลงครบถ้วนนะครับรถจอดเทียบชานชาที่ 11 ขณะนี้เป็นรถธรรมดาหมายเลขที่ 211 เดินทางมาส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานี ท่านจะเดินทางกลับกรุงเทพสถานีสิ่งของนะครับท่านขึ้นไปในขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถที่นี้ออกจากสถานีชุมทางบ้านภาชีแล้วถึงแล้วตรงไปทางที่สถานีหนองวิวัฒน์สถานีท่าเรือสถานีบ้านคอยสถานีต่อไปครับโปรดทราบท่านที่เดินทางปลอดภัยความปลอดภัยเกิดท่านเองโปรดใช้บริการภายในขบวนรถด้วยครับ
อ๋อติดกับตรงนี้นี่เอง
นี่นะครับคุณปู่จอมคำรามนะ เขาไม่ได้มาธรรมดานะครับผมเขามาพร้อมกับสายฝนนะเอาฝนมาฝากด้วย <laughs> ก็เมื่อออกจากภาชีไปแล้วนะก็จะจอดสถานีหนองวิวัฒน์เป็นสถานีต่อไปนะครับผม นี่นะก็คือ ริ้วของบตค.สีดำนะ ก็จอดเรียงกันอยู่สวยงามเลย เนี่ยก็เป็นย่านสถานีที่กว้างใหญ่นะแล้วก็มีรถสินค้ามากมายนะ นะโอเคนะครับผมจริงๆเนี่ยบริเวณในย่านสถานีก็ไม่ได้มีแค่นี้นะบริเวณทางฝั่งขวาจริงๆก็ยังมีพวกตู้รถโดยสารสมัยเก่าๆนะแล้วก็พวกตู้สินค้าอยู่บ้างแต่ว่าด้วยเวลาอันจำกัดนะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็เดี๋ยว ต้องรีบกลับนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสมาอีกก็จะ พามาสำรวจอีกนะถ้ามีของดีๆเด็ดๆนี่นะสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีนะอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดแยกนะครับระหว่างรถไฟสายเหนือกับสายอีสาน สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม แล้วพบกันในคลิปหน้ากับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ